ความสมบูรณ์นี่ดูดูได้เลยเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ
ขอให้พี่น้องบ้านเฮานี่ลองเชื่อเขาเจ้าสักเตื้อนะเจ้าว่ามันจะได้ผลดี ถ้าที่เฮาบ่คิดว่ามันจะได้อย่างยี่ ตอนแรกเจ้ายังนึกว่ามันจะบ่ได้อย่างยี่ นึกว่ามันจะเป็นบัลลังก์คังคิงเนี่ยกะมันจะเป็นบ่ออกมันเป็นอย่างกะบ่ฮู้ตามที่ดูดูมานี่ลำไยนี่มันจะมันจะมามาในรูปนี้เลยนะคิดว่ามันจะ มันจะแค่ว่าทำให้เราเสียความรู้สึกก่อน แต่ประเดี๋ยวเขาก็ดีใจนะที่ว่ามันออกมาให้เราเรารู้สึกว่าเราพอใจเลย
ครับ ครับ
ถ้าเราบ่ลองเราก็จะบ่ฮู้ว่ามันดีมอกใดนะลองไปเจ้า แล้วแล้วเราจะได้ผลที่เราพึงพอใจเลยเจ้า ว่าว่าเราว่าเราบ่เสียเวลา
ครับ
ที่จะเอามาใส่สวนของเรานะเจ้าต้นไม้ของเราที่เราจะได้ราคาและจะได้เงินได้ทองกับเปิ้นพ้องเนี่ยเจ้า
ครับ
ปกติแล้วจะใช้แต่ปุ๋ยเคมีตลอด ครั้งแรกก็ผลผลิตก็เยอะ หลังๆมาก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ก็เลยมาลองใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเอสคลาสดู ครั้งแรกเขาแนะนำให้ใช้ปุ๋ยน้ำแช่ลำมันก่อนนะคะ สักประมาณ ยี่สิบ นาที อ่าแล้วเราก็ไปปลูกนะคะ ก่อนที่จะปลูกก็ลองก้นหลุมด้วยปุ๋ย เอส เก้า นะคะ หลังจากนั้นประมาณสัก หนึ่งเดือนแล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำตามนะคะ พอสองเดือนต่อมาแล้วก็ใช้ปุ๋ยเม็ดหว่าน ค่ะ และหลังจากนั้นก็ฉีดปุ๋ยน้ำอีกประมาณสักสองหรือสามครั้งนะคะ ขณะนี้มันของเราได้อายุประมาณสี่เดือนกว่าๆ เพราะว่าเราปลูกประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะใครก็ว่าเราปลูกมันช้าจะไม่เห็นผล แต่ตอนนี้มันของเรากลับสวยกว่าทุกสวน บางสวนนี้จะล้มนะคะ โตแล้วจะล้มแต่ของเรานี่แข็งแรงไม่ล้มค่ะ ใบนี้จะเขียวเข้มใบใหญ่ใบโตนะคะ แล้วการต่อยอดก็จะต่อไปเรื่อยๆค่ะ ดูแล้วปุ๋ยเขาดีจริงๆนะคะ การเจริญเติบโตจะไม่สิ้นสุดนะคะ นี่ค่ะ ยอดอ่อน <coughs> จะโต เติบโตไปเรื่อยๆค่ะ แล้วข้างล่างนะลำมันนี่ก็รู้สึกจะ ใหญ่ผิดปกติกว่าทุกปีที่ปลูกนะคะ สมบูรณ์มาก คุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ ค่ะ นี่ดิฉันจะขุดให้ดูค่ะ ค่ะมันสี่เดือนกว่านะคะ แต่หัวมันเนี่ยมีแล้วนะคะ ค่ะ ดินก็ร่วนซุยแต่ก่อนดินแข็งค่ะ ตอนนี้ดินร่วนซุยดีมากค่ะใช้มือขุดก็ได้ค่ะ หัวเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ยาวด้วยค่ะ ปกติแล้วนะคะ มันอ่าไร่หนึ่งดิฉันจะได้ประมาณสี่ตัน แต่ปีนี้กะว่าจะได้สักประมาณแปดตัน ค่ะหัวเยอะมากเลย โหรอบเลย ปกติแล้วนี่แปดเดือนสิบเดือนเราจะเก็บมันนะ แต่นี้คิดว่าหกเดือนก็คงจะเก็บได้แล้วนะคะ ย่นระยะเวลาการปลูก คุ้มค่ากับการใช้ปุ๋ยนะคะเพราะว่า ได้แร่ธาตุอาหารเต็ม
โอ้โหแล้วนี่มัน
ไม่งั้นมันไม่หัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ปกติต้นหนึ่งมันมันจะได้ประมาณกิโลครับ โดยทั่วไป
ต้นหนึ่งนี้จะออกก็ประมาณสักเจ็ด เจ็ดกิ่งแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นสิบฝ่าค่ะ
พอใจไหมครับ
พอใจมากค่ะ คิดว่า คุ้มค่ากับการลงทุนปีที่แล้วมันจะเป็นเชื้อราค่ะปีนี้ไม่มีเลยค่ะ แมลงก็ไม่มารบกวนมั่นใจในปุ๋ยเอสคลาสค่ะอยากจะเชิญชวนเกษตรกรทุกคนให้มาใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะคะลองก้นหลุมแล้วฉีดพ่นใช้ควบคู่กันแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ วี ที อาร์ ของเราได้ชมกันไปแล้วนะคะ ก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมว่าการใช้สารเคมีแตกต่างกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ยังไง เพราะฉะนั้นเปิดใจได้แล้วค่ะ เพราะว่าผลผลิตของเรานะคะที่ได้ดูกันใน วี ที อาร์ นะคะ นอกจากจะเป็นผลผลิตที่ให้คุณค่าเป็นผลผลิตที่ดีแล้วเนี่ยยังสามารถนำเข้าสู่เวทีในการประกวดได้อีกด้วย
ถูกต้องครับนะฮะยกตัวอย่างอย่างข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลผลิตนะฮะมากมายเลยที่ผ่านเวทีประกวดมาแล้ว
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะฮะมะพร้าวน้ำหอมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะมอบประกาศนียบัตรให้นะฮะเกษตรจังหวัดมอบประกาศนียบัตรบอกว่าไม่เคยกินมะพร้าวที่ไหนมันหอมชื่นใจอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนนี้ก็ใช้ปุ๋ยเอสคลาสมาห้าปีนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็คือมั่นใจได้เลยนอกจากมะพร้าวน้ำหอมแล้ว
นะฮะ มะม่วงมหาชนกครับพูดชื่อนี้พูดชื่อนี้นะบางคนบอกไม่รู้จักไม่เคยได้ยินนะมะม่วงมหาชนกคืออะไร
ลูกหนึ่ง แต่ถ้าบอกว่าลูกละกี่โล
อ๋อก็แล้วแต่ครับถ้าลูกใหญ่ๆก็โลกว่าก็มีครับ
นั่นไง
<laughs> แต่ส่วนมากที่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้เห็นเพราะอะไรครับส่วนนี้ฮะญี่ปุ่นก็เอาหมด
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือคนไทยก็เลยไม่ได้บริโภคของที่ดีๆแล้วก็มีประโยชน์แต่ว่าจะถูกส่งเอาไปให้คนอื่นได้บริโภคแทน
เป็นเรื่องแปลกนะ
ค่ะ
ที่ผมก็เคยคิดว่าเอ๊ะทำไมผลไม้ดีๆหรือผลผลิตที่มีคุณภาพดี เราส่งขายหมดครับ
อืม
คนอื่นได้กินก่อนเรานะแต่ในวันนี้เนี่ยนะฮะผมอยากเปลี่ยนความคิดนี้นะ
ค่ะ อือฮึ
สิ่งที่ดีที่สุดต้องเป็นสิ่งที่อยู่ในประเทศไทยครับ
ค่ะ
นะคนไทยต้องได้บริโภคก่อน
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะก็เลิกใช้สารเคมีนะคะยาฆ่าแมลงเราก็จะได้ผลผลิตที่ดีและได้สิ่งที่ดีที่มากินอยู่ในประเทศเราด้วย
นะครับ ถูกต้อง
ค่ะอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ตัวนี้นะคะนอกจากจะนำผลผลิตที่ดีมาแล้วยังนำสุขภาพที่ดีมาสู่คุณด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ฟื้นฟูต้นไม้นะฮะฟื้นฟูสุขภาพและฟื้นฟูดินด้วยนะครับเมื่อดินดีนะครับก็จะส่งผลให้พืชดีนะครับพืชให้ผลผลิตดี
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับ ก็จะมีเงินทอง
เราก็มีสุขภาพจิตที่ดีด้วย
ถูกต้อง
ทุกอย่างที่ดีๆก็จะตามมานะคะเพียงแต่ว่าคุณไม่ยึดติดกับการที่คุณจะใช้สารเคมี
ใช่ครับ
จะมาคิดว่า เอ้ย เมื่อสมัยก่อนเขาได้ผลผลิตกันมา เขาก็ยังใช้สารเคมีกันมาโดยตลอดนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าสารเคมีที่มันสะสมอยู่ในดินนั้นนะคะ ทุกวันนี้สะสมมาเป็นระยะเวลานานๆ และผลผลิตของคุณจะยังดีอยู่เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า เพราะว่าดินเนี่ยมันเหมือนดินตายไปแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ดินแข็งนะครับรากของต้นไม้ไม่สามารถหายใจได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
การดูดซึมไม่ดี
ค่ะ
นะฮะ รากไม่ดีแล้วใบจะดีเหรอฮะ ต้นจะดีเหรอครับนะครับ
อืม เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์สกัด เอสคลาส ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่จะมาทำให้ความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยหายไป แล้วก็คงความคงที่นะคะของดินนะคะ
ถูกต้อง
ทำให้ต้นไม้ที่เกิดมาเนี่ยมีอากาศหายใจดินร่วนดีนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนคนที่ได้ทานอาหารครบห้าหมู่ใช่ไหมคะคุณนัท
ถูกต้องครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดแล้วก็ลองเปิดใจดูนะคะว่าเราจะยังอยากจะใช้สารเคมีอยู่หรือเปล่า
ไม่อยากให้ลองนะ แต่ว่าท่านคิดได้นะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะ
ค่ะ
ปุ๋ยเขาได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ในการประประกวดวันเกษตรแห่งชาตินะครับ
เออ ค่ะ
มีเกษตรจังหวัด มีผู้ว่านะครับ มีกรรมการต่างๆมากมายเป็นคนตัดสินนะครับ
ค่ะ
ผมอยากเห็นพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยได้ยืนบนเวทีแบบนี้บ้าง
ในงานเกษตรคราวหน้าใช่ไหมคะ อาจจะเต็มเนืองแน่นไปด้วยเกษตรกรไทยที่มีผลผลิตที่แบบว่าได้คุณภาพมะม่วงผลใหญ่นะคะ
ใช่
มังคุดไม่มียางเหลืองๆอ่ะไม่มียางไม่มียาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอ่าใช่ใช่ใช่
หรือว่าเอ่อจะเป็นลิ้นจี่จักรพรรดิที่คุณนัทได้บอกไป
ครับ
ทานแล้วไม่ร้อนใน
ใช่
รสหวานนะคะ แล้วก็ไม่มีหนอนตรงขั้ว ตรงนี้นะคะ อยากจะบอกได้เลยว่ามันอยู่ที่คุณเปิดใจและคุณยอมรับกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นคนยุคใหม่นะคะ เปิดใจสักนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไป ป๊อปก็จะมี วี ที อาร์ ปิดทิ้งท้ายไว้ให้หนึ่ง วี ที อาร์ ไว้ให้ได้ดูกันนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมกลับไปคิดนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเราเปิดใจเราจะได้ผลผลิตที่ดี ได้สุขภาพที่ดี ได้อาหารที่ดีมาให้ลูกหลานของเรา แล้วก็เราได้ทานเองด้วยค่ะ
ครับ ขอให้ทุกท่านเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากการรายงานการสำรวจขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่า ประเทศไทยมีเนื้อที่ทำการเกษตรอันดับที่ สี่สิบแปด ของโลก แต่ใช้ยาฆ่าแมลงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ใช้ยาฆ่าหญ้า ปุ๋ยเคมี และฮอร์โมนเป็นอันดับสองของโลก เกษตรกรต้องมีปัจจัยการผลิตที่เป็นสารเคมีสังเคราะห์ในการเพาะปลูก ทำให้เกิดการลงทุนสูงและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ราคาผลผลิตในรอบ ยี่สิบ ปีไม่ได้สูงขึ้นตามสัดส่วนของต้นทุนที่สูงขึ้น จึงมีผลให้เกษตรกรขาดทุน มีหนี้สิน และหลายรายมีหนี้สินที่ไม่สามารถชำระได้ การเกษตรอินทรีย์คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดๆจะเป็นหนทางของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ เมื่อมีการใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงมาก ทำให้ผักผลไม้มีสารพิษเจือปนคุณภาพลดลงรสชาติเปลี่ยนไป และยังเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคผลผลิตจึงไม่เป็นที่ต้องการของตลาดราคาตกต่ำแต่ต้นทุนสูงรายได้ไม่พอกับรายจ่ายเกษตรกรยากจนไม่มีเงินซื้อปุ๋ย แต่ยังต้องทำการเกษตรอยู่ จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเครดิตซึ่งส่วนใหญ่เป็นปุ๋ยคุณภาพต่ำ และยังคงติดยึดในปุ๋ยเคมีทำให้ได้ผลผลิตลดน้อยลงผลผลิตไม่ได้มาตรฐานขายไม่ได้ราคาส่งออกไม่ได้ ทำให้เกษตรกรยากจนลงไปอีก